สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิวตัวนี้ครับ Ares Carplay Touch Portable นะฮะ ตัวนี้จะเป็นกล่องสำหรับเอาไว้เชื่อมต่อกับ Apple CarPlay ของรถนะครับ เนี่ยครับ อุปกรณ์ก็มีแค่นี้ก็คือตัวกล่องแล้วก็ตัวสาย ตัวสายนี่จะเป็นผมเปลี่ยนมาใช้ตัวสายชาร์จมือถือของผมปกติ จริงๆ สายมันจะเป็นเป็นสีดำครับ สั้นกว่านี้ครับ ผมต้องการให้มันยาวผมก็เลยมาเปลี่ยนสายครับเนี่ยหน้าหน้าตากล่องเนี้ยประมาณนี้ครับ ออยู่เหมือนตัวอะไรนะเขาเรียก power bank อ่ะขนาดเท่า power bank ก็มีช่องเสียบสาย ยู เอส บี C นะฮะ ยู เอส บี Type C นะครับ แล้วก็ช่องเสียบ ยู เอส บี ทั่วไป ช่องเสียบ ยู เอส บี นี้ก็เอาไว้ เสียบเมาส์คีย์บอร์ด wireless นะครับ ในกรณีที่รถไม่สามารถ touch screen ได้ก็ใช้ช่องนี้ก็ใช้ช่องนี้เสียบพวก ยู เอส บี แบบ wireless นะครับไอ้ไม่ใช่เมาส์กับคีย์บอร์ดแบบ wireless อ่าหรือว่าเราจะเอาหนังโหลดใส่แฟลชไดรฟ์แล้วก็มาเสียบช่องนี้แล้วเปิดดูได้ครับ มันทำหน้าที่ยังไงมันตัวนี้มันทำหน้าที่เหมือนเป็นตัวเขาเรียกอะไรนะจำลองหน้าจอรถเราให้เป็นระบบ Android ครับ แต่ใช้เสียบจะเสียบที่ใช้ร่วมกับอุปกรณ์ Apple CarPlay อ่ะรถผมจะเป็น Mazda สอง นะครับ ตัวนี้ Mazda สอง ของผมจะเปลี่ยนเป็นตัวรองรับ Apple CarPlay แล้วอุปกรณ์เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว ของผมเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด ครับเนี่ยเปลี่ยนเป็นตัวรองรับ Apple CarPlay แล้วครับจะสังเกตง่ายๆช่อง ยู เอส บี จะมีรูปโทรศัพท์อยู่ข้างบนถ้าถ้าสังเกตก็คือตัวรูปโทรศัพท์อยู่ข้างๆช่องเสียบ ยู เอส บี ข้างบนครับนี่ครับนี่คือรองรับ Apple CarPlay หน้าจอก็ครับอ่าตัวนี้ก็ได้การทำการปลดล็อกจอแล้วลงโปรแกรมไว้แล้วด้วย เวลาขับรถจะได้ทัชสกรีนได้ครับนะครับ ก็คือไม่ต้องทำอะไรเลยครับ เอาสายสายตัวนี้สายนี้ครับ เสียบไปไปที่ช่อง ยู เอส บี ที่เป็นรูปโทรศัพท์เดี๋ยวมันจะเชื่อมต่ออัตโนมัติ ตัวนี้ก็ไม่ต้องตัดต่อสายไฟอะไรทั้งสิ้นครับ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟอะไรทั้งสิ้น ก็คือเสียบปุ๊บมันก็ชาร์จอัตโนมัติ ก็ดึงข้อมูลด้วยแล้วก็ชาร์จไฟไปในตัวด้วยครับ มันก็เลยไม่ต้องตัดต่อสายไฟใช้ง่ายมาก ใช้ง่ายมากครับ เดี๋ยวรอมันเชื่อมต่อสักครู่อามาแล้วครับ ขึ้นภาษาอ่าได้สวัสดีอ่าที่เห็นเป็นรูปเป็นตัวเลขข้างบนก็คือ อันนี้ลงโปรแกรมเพื่อให้ดูอุณหภูมิความร้อนของหม้อน้ำครับ แล้วก็ปริมาณน้ำมันอ่ามาแล้ว นี่ครับหน้าตอหน้าหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ หน้าตาหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้อ่าตัวนี้ผมอ่าเชื่อมต่ออ่า Wi-Fi กับ เชื่อมต่อกับ Hotspot ของมือถือแล้วครับ ก็คือใช้ง่ายก็คือเราแค่ปล่อย สัญญาณ Hotspot ไปที่ตัว ตัวกล่อง ให้ตัวกล่องรองรับอะครับ ใช้ง่ายแล้วก็ถ้าเราจะเปิด YouTube เราก็เปิด YouTube อ๋อผมอธิบายตรงนี้ก่อน รอสักครู่ อ่า หน้าโฮมก่อน อ่ะตัวนี้ครับ เราสามารถดูอะไรได้บ้างดู YouTube ดูทีวีออนไลน์อย่าง True ไอ ดี หรือว่าแอปอื่นๆ Netflix ถ้าเรามี สมัครสมาชิก Netflix เราก็สามารถดูได้ผม drop ไปแป๊บหนึ่ง อ่า แล้วก็สามารถโหลดแอปเพิ่มแล้วก็แชร์หน้าจอจากมือถือ อย่างอย่างถ้าสมมติว่าเราเปิด YouTube จากโทรศัพท์ เราก็สามารถแชร์ วิดีโอขึ้นจอได้โดยที่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะสาธิตอีกทีหนึ่งก็ได้ เราสามารถเข้าไปดู โหลดแอปได้ก็เป็น Play Store ก็มันก็เข้าใจ เข้าใจยากนิดหนึ่งคือทำไมเชื่อมต่อ Apple CarPlay แต่ เป็น Play Store เดี๋ยวดูนะครับ ผมออกไปหน้าจอหลักก่อนอ่ะอันนี้นะไม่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 ไปยุ่งกับระบบเดิมของรถนะครับ สามารถใช้กับระบบเดิมของรถได้เนี่ยกลับสู่หน้าจอหลัก อ่ามันก็กลับมาหน้าจอหลักเนี่ยเป็นรูป Apple CarPlay ผมก็กลับไปที่ Apple CarPlay อ่าสมมติผมจะดู YouTube มาละ กดเลย
สองพยางค์เว้ย
อ่ะผมเปิดเพลงนี้